สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำวิธีการยิงระยะนะคะ ของกล้อง Total Station SOKKIA SET ห้า อี เอส ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเปิดตัวเครื่องขึ้นมาค่ะ โดยกดปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราหมุนตัวเครื่องหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็หมุนเลนส์กระดกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเป็นการเซตค่าค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าปริซึมก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนเพจหน้านะคะ ปุ่มที่สี่ค่ะ เป็นหน้าสองค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็ให้เรากด H disc นะคะ เพื่อยิงค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะยิงไปที่หน้าเป้า แล้วก็มีเสียงการยิงเรื่อยๆค่ะ เราจะกดที่ปุ่มแรกนะคะ เพื่อ stop หยุดค่ะ ค่าระยะที่เรายิงได้นะคะ จะดูที่ค่า H ค่ะ จะอยู่ที่ สามจุดสามสองศูนย์ เมตรค่ะ หากเราต้องการที่จะหาค่า slope นะคะ ให้เรากดปุ่ม เอส เอช วี ค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้านี้ก็จะเปลี่ยนเป็นค่า V ค่ะ เมื่อกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นค่า S ค่ะ ค่า S ของเรานะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสามสามแปด เมตรนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราต้องการที่จะปิดตัวเครื่องนะคะ เราจะกดปุ่ม อี เอส ซี ค้างไว้ค่ะ แล้วก็กดปุ่มที่สี่หนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการยิงระยะนะคะ ของกล้อง Total Station SOKKIA SET ห้า อี เอส ค่ะ ขอบคุณค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซ แม็กแวลู รังสิตนครนายกคลองสองค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปค่ะ